ลองอ่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอา
จริงเหรอ
เบส เบส
เธอพักเหรอ
มีคนฝากของมาให้เป็นเสื้อ
ใครอ่ะ
เอาก็พี่ธัญญาไง ก็เสื้อพี่ธัญญา
ทำไมถุงบาลองอ่ะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เอา
จริงเหรอ
จะโกหกทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่เธอจะมาใช้ไอโฟนรุ่นเก่าทำไม
ขอบคุณค่ะบอส ถ่ายถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเลยค่ะ
ไม่เราก็แบบเราก็แบบว่าทำไมเพื่อนเรามันไม่อัปเดตวะ อินฟงอินฟูเขาถือกันหมดแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ของจริงหรือเปล่าไปดูกันไหม
แหมระดับผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยน่ารัก
ไม่ใช่หรอก
ฉันจะตั้งใจทำงานไปถ่ายเลย
แล้วไม่ได้สั่งล่วงหน้านะเพิ่งโทรบอกเขาแล้วตอนนี้กรุงเทพหาหายากมากทุกคน
อ๋อเพราะเมื่อเช้าฉันถามว่าเธอซื้อมาเท่าไหร่เธอก็เลยรีบซื้อมาให้ฉันเหรอ
ไม่เพราะเห็น
ว้าว
เพราะเห็นไม่เห็นว่าส่องดูเมื่อเช้านี้ทำไมยังไม่ส้มวะต้องส้มจีบอลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หรออยากให้มีใช้แล้ว
ต้องกินเทรนบ้าง ไม่อยากให้เธอตกเทรน
โอ้โห ขอบคุณค่ะบอสมาก
ไม่ทำไม
ไม่เอางามเลยขอบคุณนะคะบอส
รีบใช้นะครับ รีบไปรีบไปแบบว่าเซลฟี่กับกระจกแล้วก็ลงได้แล้วมันจะหมดเวลาก่อน
ต้องทำตามใช่ไหม
อันนี้ก็เสื้อจริงๆของพี่ธัญญาฝากให้จริงๆอันนั้น
เอ้ยของฝากจากจีน
โอ้ เร็วมาก
ไม่ได้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ว้าวขอบคุณนะครับ
เออ
จากจีนน่ะเหรอ
จากจีน
เพราะว่าเราเราถ่วงเพราะว่าของฝากจากจีนอย่าลืมนะเราก็ได้แล้วนะ
อุ้ย อุ้ย ตั้งใจเลยทำงานแหละ อ๋อนี่คือค่าตัว
ครับไม่ไม่มีค่าตัวไม่มีอยู่แล้ว
นี่ไงการนี้แหละคือค่าตัว
ตลอดทั้งปีเหรอ สีส้มนะครับผมผมก็สีส้มเหมือนกันอุ้ยแต่ว่ามันมันถ่ายอยู่
ถ่ายเข้ากระจกถ่ายเข้ากระจก
อะไรก็จบแล้วก็จบ สีเดียวกัน เออ ส้มจีวรนะครับ เออเออเออ
มีความสุขจังเลย
มุกกี้ยังบึ้งอยู่เลยนะ
บึ้ง
มุกกี้หันมาอะไรใครเป็นอะไรมาปากอะไรจริงเหรอ
นึกว่าแกล้งนึกว่ามีอะไรอยู่ข้างใน
อืมโอเค
อุ้ยมีแบบเขาเลย
ถูกใจอยู่เนาะโดนใจอยู่เนาะ
ถูกใจค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ว่างามๆจะตั้งใจทำงานค่ะ
รีบ
ถ่ายหลายๆชุดได้เลยวันนี้ไม่รีบกลับเลยค่ะ
เอาเหรอ เอ้า
ที่บอกว่ารีบคือ
แม่ไหนบอกว่าหกโมงเย็น
ที่บอกว่ารีบคือแม่แม่รีบ
แม่แม่รีบ
อ๋อ
หนูไม่รีบอยู่ได้
อ๋อ
มีกี่ชุด มีอีกไหมได้
ถ้าถ้าสีส้มอีกเครื่องหนึ่งถึงเช้าเลย
โอ้ย
เอ๊ะยังไงดี ยังไงดี
ขอบคุณนะคะบอส ขอบคุณค่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วรักักันลูกรักกัน
ขอบคุณคร บ ครับ
พี่น้องพี่น้องโทรศัพท์คู่ก็มา โอ้ย ฟินคักเดฟินแฮงเดเออน้องเบสคำสิงห์เพิ่นก็บ่เคยเจอผู้ชายเปย์เนาะเพิ่นมาเจอบอสบิ๊กก็บ่แน่เด้พี่น้องบ่แน่เด้จากเพื่อนรักอาจจะมารักเพื่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยเออแม่แม่ก็แอบจิ้นแอบลุ้นอยู่เด้อถึงจะเป็นตอนนี้ก็เป็นเพื่อนรักอยู่เพิ่นว่าเป็นเพื่อนรัก แต่แม่แม่ก็แอบลุ้นแอบเชียร์ให้เป็นรักเพื่อนอยู่ ตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเคมีตรงกันอยู่เดะสองคนนี่ อืม เคมีตรงกันหาเงินเก่งคือกัน รักไผก็รักจริงคือกันน่ะนะ บอสบิ๊กเพิ่นก็บ่แม่นสิแอบจีบบ่ฮึเออค่อยสิได้ซื้อน้องส้มไปให้กันใส่คู่กันพู้นเดะ ตอนนี้แฮ่งหายากอยู่ หายากยากเด้อ iPhone สิบเจ็ด Pro Max น้องส้มนี่ถามหาเบิดทีปเบิดศูนย์ไสก็บ่มี แต่ว่าบอสบิ๊กตั้งใจจองไว้ให้น้องเบสเป็นคู่กันคู่กันพู้นเดะ ต้องใส่ใจเด้พี่น้องบ่ซั้นบ่ได้แม่นบ่ถือว่าใส่ใจเติบหนึ่งเดะจองโทรศัพท์ไว้ให้กันพู้นน่ะ เอ้า สุกใส่จักบาทแหน่แหมเนาะบิ๊กเบส